โอเคครับผมคลิปนี้นะครับเราจะมาดูแนวทางการแกะเครื่อง Xiaomi Redmi Note สิบ กันนะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็น Note สิบ ธรรมดานะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแนวทางการแกะกันเลยครับ ผมจะขอใช้ความร้อนนิดนิดนิดนึงนะครับตัวนี้ เพื่อให้มันละลายกาวครับ ใส่นิดเดียวครับ โอเคครับไม่ได้ในลักษณะนี้นะครับ เราใช้นะครับตัวแผ่นเหล็ก อย่างนี้นะครับบางๆเจาะเข้าไปเลยแล้วมันจะเข้าง่ายนะครับ มันจะร่อนออกมาเป็นแผ่นเลยนะครับ เครื่องนี้เคยแกะมาแล้วนะครับไม่ใช่กาวเดิมด้วย วอยหัวน็อตมีการแกะมาแล้วนะครับตัวนี้หัวน็อตตัวนี้นะครับ น่าจะทำน่าจะเล่น อี ดี แอล มาพอสมควรเลยนะครับ แต่ไม่มีโปรแกรมไหนที่ Unlock บี แอล แบบไม่กินเครดิตได้นะแต่ผมยังเห็นช่องอีกช่องหนึ่งคือ โปรแกรม Hydra นะครับ ในการ Unlock บี แอล แต่ไม่รู้ว่ามันจะเรียก Authorize Credit ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตัวนี้เป็น Note สิบ Product Sunny นะครับ ต้องเอากล้องขึ้นก่อน ดู อี ดี แอล ก่อนนะครับว่า อี ดี แอล Note สิบ กาวไม่เกี่ยวนะครับ ไม่หลุดหรอก อ๋อ อยู่แถวนี้นะครับ เราจะยังไงก็ต้องแกะครับตัวนี้ เครื่องน่าจะผ่านการเล่นมาพอสมควรเลยนะครับตัวนี้ ไม่ต้องขันก็ได้ ต้องเอาเคสกลางออกนะครับ ถึงจะเจอตัว ตัวบอร์ด ปลดปลดตัวสแกนนิ้วตรงนี้ด้วยนะครับ เจอแล้วครับผม เครื่องก็ยังติดอยู่ถอดเข้าแบตเลยครับ อี ดี แอล มันจะเป็นจุดนี้นะครับนี่ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับแนวทางการแกะเครื่อง เดี๋ยวเราจะไปรับชมกันต่อใน part หน้านะครับ เพราะเครื่องนี้ส่งมาเป็นงานแก้นะครับ ส่งมาแก้ brick นะครับ ตัวเครื่องมีการ brick มาไปเล่นซอฟต์แวร์มานะครับ ผมก็รับแก้นะครับ รับเป็นงานแก้ ตรงนี้เราเราล็อกน็อตไว้สักตัว ประมาณนี้ครับผมสำหรับแนวทางการแกะเครื่อง Xiaomi Redmi Note สิบ นะครับ พอคลิปนี้มันก็จะตั้งชื่อเป็นว่าการแกะเครื่องนะครับ